ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มา แต่ว่าบ่เคยบ่เคยได้ยินคอมเมนต์ใดที่ ที่โง่ขนาดนี้ข้อยท้อแท้แทนเลาแทนความคิดแทนทุกสิ่งทุกอย่างในเลานั่นล่ะบ่รู้ว่าเลาคิดได้จั่งใดเลามาคอมเมนต์แบบนี้ ลืมกำพืดไทยบ่ได้มาอยู่เมืองนอกเฮ็ดหยังจักรู้จักสำนึกบุญคุณถิ่นฐานบ้านเกิดพ่อแม่น่ะมันมันดีแล้ว Good morning ค่ะทุกคน วันนี้แดดออกนิดนึงจะต้องรีบออกไปข้างนอกสักหน่อยเดี๋ยวจะไปหาดูผักนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ฝนตกแรงมากเพราะดิฉันเช็คอากาศมาแล้วนะ มื่อนี้ก็เลยว่าเสี่ยวผ้าออกไปเก็บผักจังหน่อย เตรียมรถเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนจะไปนะจะพามาดูผักผักหน้าบ้านนะ อันนี้นะคะดิฉันเห็นยูทูบเบอร์ต่างแดนหลายท่านเลยไปเก็บนะ <laughs> อันนี้คือผักฟันสิงโตนะ อันนี้คือถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บนี่ไม่ต้องไปไกลเลยนะคะ หน้าบ้านดิฉันเองนะคะ เนี่ยนะเต็มเลยเนี่ย <laughs> แล้วแถวนี้ก็ไม่มีหมามีแมวด้วยนะ คือพูดถึงว่าถ้าจะกินก็กินได้เลย อันเนี้ยสะอาดปลอดภัยเพราะว่าแถวนี้ไม่ไม่มีหมาไม่มีแมว ไม่ค่อยมีใครเลี้ยงนะแต่นี้ก็เก็บเข้าไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยววันไหนที่ไม่มีผักจริงๆเดี๋ยวค่อยมาเก็บ อันนี้ขึ้นหน้าบ้านเลยนะตรงเนี้ย หน้าบ้านเลยเนี่ยเห็นไหมอืมย่างไปย่างมาเกือบหลงทางย่างอ้อมไปทั่วทีปบ่แดนอันบ่ทำตามอันบ่บ่ตามเส้นสีฟ้าเขาน่ะแหมได้ไปถามไอ้คุมจักรยานเขาไอ้ขับไอ้เข้าไปในป่าเลยไปถามทางเขา จึงหาหม้องออกได้ เกือบมันหลง เกือบมันหมู่เจ้าบ่เห็นหน้าข้อย เมื่อยก็เลยมานั่งพักเนาะก็เลยอั่นสิมาเว้าอันหนึ่งสู่ฟัง ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มา จนถึงมื้อนี้ก็ประมาณสี่เดือนเนาะยังบ่เคยก็เคยเจอคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์แต่ว่าบ่เคยบ่เคยได้ยินคอมเมนต์ใดที่ ที่โง่ขนาดนี้เท่าตั้งตั้งแต่ทำเฮ็ดไอ้เฮ็ด YouTube มาเพิ่งเจอเมื่อ สองสาม มื้อที่แล้วนั่นแหละแต่ว่าก็อั่นลบถิ้มไปแล้ว เพราะว่าเห็นแล้วก็ท้อแท้แทนคนมาคอมเมนต์น่ะนะข้อยท้อแท้แทนเลาแทนความคิดแทนทุกสิ่งทุกอย่างในเลานั่นล่ะบ่รู้ว่าเลาคิดได้จั่งใดเลามาคอมเมนต์แบบนี้บ่รู้ว่าคิดออกมาจากสมองหรือคิดออกมาจากทางรูตูดรูหยังก็ช่างนั่นนะก็เลยไอ้สิมาเว้าสู่ฟังเนาะ ไอ้คลิปที่เฮ็ดไปเรื่องไอ้เรื่องไอ้ตามกระแสย้ายประเทศกันเถอะนั่นนะมีคนมาคอมเมนต์คนหนึ่งนั่นล่ะก็เป็นอวตารนั่นล่ะเป็นเห็บหมาเป็นอั่นสัมภเวสีนั่นล่ะก็แปลงร่างมาก็สงสัยสิแม่นพวกอั่นเห็บหมานำอั่นคอยจิกคอยมานั่นข้อยใน YouTube นั่นล่ะเพิ่นก็สิไปแปลงร่างนะก็สิไปอั่นเปลี่ยนร่างมาเพราะว่าคนพวกนี้มันเป็นจั่งซี้มันจะมาในแนวรูปแบบอวตารเห็บหมาสัมภเวสีออนไลน์อิหยังไปจั่งซี้นะสิมาเพิ่นก็เลยมาคอมเมนต์ว่าอั่นลืมกำพืดไทยบ่ได้มาอยู่เมืองนอกเฮ็ดหยังว่าซั้นเพิ่นว่าก็เลยแหมก็เลยอ่านอ่านขึ้นมาก็แหมก็เลยคิดในใจนะก็บ่ได้ว่าอั่นโกรธว่าเครียดว่าตกใจอิหยังแต่ว่าก็ป๊าดก็เลยสงสัยว่าเอ้าคนคิดแบบนี้ก็มีคนแบบนี้ก็มีในโลกเนาะเพิ่นว่าเอ้าลืมกำพืดไทยบ่ได้มาอยู่เมืองนอกเฮ็ดหยังไปอยู่ไอ้ลืมกำพืดไทยไม่ได้ไปอยู่เมืองนอกทำไมว่าซั้นโอ๊ยอันคนมาอยู่เมืองนอกนั่นคนมาอยู่ต่างประเทศนั่นเขาบ่จำเป็นเขาบ่จำเป็นต้องลืมกำพืดเจ้าของดอกสิเว้าให้ฟังเด้อถ้าแม่นเจ้าบ่รู้อีหลีหรือว่าเจ้าแกล้งโง่หรือว่าเจ้ามาคอมเมนต์ประชดประชันอีหลีนั่นก็สิเว้าสู่ฟังคนเขามาอยู่เมืองนอกนั่นเขาบ่จำเป็นบ่จำเป็นต้องลืมกำพืดเจ้าของบ่จำเป็นเลยแล้วก็น้อยคนที่สิลืมกำพืดเจ้าของคนที่มาอยู่เมืองนอกนั่นนะคนส่วนมากสิมาอยู่เมืองนอกโดยเฉพาะคนไทยเรานี่น้อยคนที่สิลืมกำพืดเจ้าของลืมอาลืมอาหารไทยลืมวิถีชีวิตคนไทยน้อยคนน้อยคนอีหลีบอกไว้เลยแล้วก็อั่นการมาอยู่เมืองนอกมันบ่จำเป็นต้องลืมกำพืดบางคนเขามาอยู่เมืองนอกเพราะเขาไอ้ต้องการสวัสดิการเขาแต่งงานเขาหยังมาเขามีการมีงานมาเขาก็มามาทำงานเก็บเงินเอาสวัสดิการแล้วก็บั้นปลายชีวิตคือมีสวัสดิการกินเขาก็พี่เชื่อว่าหลายๆคนเชื่อว่าหลายๆคนเลยถึงถึงจุดจุดนั้นแล้วถึงจุดที่ว่าเราเกษียณหรือว่าเรามีเงินสักก้อนหนึ่งพอสิตั้งตัวตั้งหยังได้หลายคนหลายคนที่สิอยากกลับไปตั้งถิ่นฐานเปิดกิจการหรือไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของหลายคนสิคิดแบบนั้นพี่คนหนึ่งนะมันมันมันบ่จำเป็นดอกว่าต้องว่าอั่นสิลืมกำพืดเจ้าของจั่งสิมาอยู่เมืองนอกได้บ่จำเป็นแล้วก็เพิ่นอั่นก็คอมเมนต์อีกว่าอั่นไปอยู่เมืองนอกก็กินอาหารไทยสิเพราะว่าพี่อั่นเขียนไปเนาะว่าอั่นพี่มาอยู่เมืองนอกอะพี่ลำบากเรื่องอาหารการกินเรื่องอาหารไทยมันแพงอิหยังซี้นะพี่ก็เว้าไปแม่นบ่ล่ะเพิ่นบอกว่าไปอยู่เมืองนอกก็กินอาหารเมืองนอกสิอาหารฝรั่งสิถ้าลืมกำพืดไทยไม่ได้ไปอยู่เมืองนอกทำไมเพิ่นว่าโอ้ สมองสมองไปหมดแล้ว ข้อยท้อแท้แทนชีวิตเจ้า แทนความคิดเจ้าเนาะ เจ้าคือ คือกล้าเกิดมา มีความคิดแบบนี้ โอ๊ย ก็กินก็กินอยู่นั่นล่ะ อาหารฝรั่งนั่นกินอยู่ กินก็กินกันตายนั่นล่ะ มาอยู่เมืองนอกถ้าบ่กินอาหารฝรั่งบ่กินขนมปังสิอยู่ได้บ่ ถ้ากินแต่อาหารไทยทุกมื้อนั่นอยู่บ่ได้ อดตาย อดตายตั้งแต่อาทิตย์แรก เดือนแรกแล้ว ถ้ากินอาหารไทยทุกมื้อนั่น เออ แม่นอยู่ผู้เขาเจ้าเปิดร้านอาหารไทยทำงาน อั่น อยู่ร้านอาหารไทยอิหยังจั่งซี้ เขาเจ้าก็มีสวัสดิการ มีอาหาร มีหยังไทยกินฟรีอิหยังจั่งซี้ เขาเจ้าก็สำบาย แต่เราผู้ใดบ่ได้ทำงานร้านอาหาร บ่ได้เฮ็ด อั่น เกี่ยวกับร้านอาหารร้านหยังจั่งซี้ สิให้ซื้อกินทุกมื้อมันก็บ่ไหวดอก กิน กินบ่แม่นว่าบ่กินคุณ กินกันตายนี่ล่ะเขาว่า อั่น กินเพื่ออยู่ จั่งซี้ล่ะ กินเพื่ออยู่ เออ จั่งใดนั่นก็สู้อาหารไทยเราบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ลืมบ่ได้ดอก นะ แล้วก็เพิ่นก็คอมเมนต์อีกว่า อั่น ระวังโดนฝรั่งกระทืบตายนะว่าซั้น เอ้า นี่แฮ่งฟัง อ่านไปแฮ่งท้อแท้หนักเลยคอมเมนต์นี่ เขาเจ้าสิมากระทืบข้อยเฮ็ดอิหยัง กระทืบข้อยข้อหาอิหยัง สิมากระทืบข้อย อั่น ข้อหา อั่น บ่ลืมกำพืด เออ เธอไม่ลืมกำพืดนะ ฉันจะกระทืบเธอ สิว่าจั่งซี้บ่ <laughs> ข้อยอยากหัวเจ้ายาย จักมันยายมันตามันผู้ใดล่ะ แต่ว่าก็ทรงว่าสิเป็นผู้หญิงนั่นล่ะ เพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายอีหลีเขาก็คือสิบ่มาคอมเมนต์ลักษณะนี้ดอก สิเป็นผู้หญิงนั่นล่ะ ก็สิซุมเห็บหมาสัมภเวสี อั่น ที่ตามเกาะช่องข้อยนั่นล่ะ ที่มากด dislike ให้ข้อยนั่นล่ะ เพิ่นก็สิแปลงร่างกายร่างมานั่นนะ แปลงร่างได้แต่ว่าเปลี่ยนแปลงสมองบ่ได้ นะ สมองก็ยังโง่คือเก่า ก็ยังเป็นคน <laughs> ว่า มีความคิดแบบนี้คือเก่านั่นเนาะ เอ้า เพราะว่า อั่น ระวังโดนฝรั่งกระทืบตายนะว่าซั้น โอ๊ย อยู่ดีดีเนาะคุณ อั่น เมืองนอกนั่นเขาบ่ได้ไปกระทืบกันง่ายปานนั้นดอก นอกจากสิซุมขี้มงขี้เมานั่นล่ะ เขาสิมากระทืบข้อย อั่น ข้อหา อั่น บ่ลืมกำพืด ข้อหาบ่กินอาหารฝรั่งนี่ มันไร้เหตุผล มันไร้เหตุผลอีหลี ถ้าข้อยบ่ไปถีบปากเขากระทืบเขา เขาก็สิ คือสิบ่มากระทืบข้อยดอกติ ก็ต่างคนต่างอยู่ เพราะว่าสังคมฝรั่งนี่มันต่างคนต่างอยู่อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เออ โอ้ เจ้านี่ก็เบิดความคิดเนาะ ข้อยฟังคอมเมนต์เจ้าแล้วข้อยท้อแท้อีหลี แต่ว่าข้อยก็ ข้อยก็ลบถิ้มไปแล้ว เพราะว่าข้อยอ่านแล้วข้อยก็อยากหัวน่ะแหม ข้อยอยากอายแทนเจ้า ข้อยย้านผู้อื่นเขามาอ่าน ข้อยย้าน อั่น คนไทยนำกันนี่ล่ะ คนไทยในต่างแดนนำกันมาอ่านแล้วย้านเขาอยากหัวเจ้านั่นนะ ย้านเจ้าโชว์โง่ <laughs> ข้อยเหลือตนเจ้า ข้อยท้อแท้แทนเจ้า เว้าอีหลี ข้อยเห็นคอมเมนต์แล้วข้อยท้อแท้ นั่นละกัน แต่ว่าระวังฝรั่งกระทืบตายนั่นบ่ โอ๊ย เจ้าก็คิดว่าข้อยสิมานั่งพับเพียบให้เขากระทืบเนาะ เจ้าบ่เห็นตินี่ ข้อยบ่ได้พิการเดะนี่ ข้อยมีสองมือสองตีนนะ อุปกรณ์อิหยังข้อยก็มีเบิดนั่นล่ะ ข้อยก็บ่ได้สิได้ อั่น นั่งสวยสวยให้เขามากระทืบข้อยดอกติ นะ กฎมงกฎหมายเขาก็มี เสรีภาพประชาธิปไตยอิหยังเขาก็มีเบิดนั่นล่ะ เขาบ่ได้มากระทืบอยู่ดีๆเขาไปย่างเขากระทืบดอก แต่ว่าก็ขอบคุณ แต่ว่าก็ขอบคุณที่เจ้ามา อั่น บอกข้อยว่าระวังกระทืบตายนั่น อั่น ขอบคุณที่เตือน ขอบคุณที่เป็นห่วงเด้อ แต่ว่าก็ทางที่ดีก็เจ้าน่ะรักษาสุขภาพเจ้าให้ดีซะ บ่ต้องมาเป็นห่วงข้อยดอก ข้อยมี comfort zone ของข้อยอยู่แล้วนะ ข้อยก็มีความอยู่ง่อม่องแม่งๆของข้อยนี่ล่ะ บ่ได้ไปเดือดร้อนกับไผดอก ถึงข้อยบ่ลืมกำพืด ถึงข้อยบ่มักอาหารฝรั่งข้อยก็อยู่ ข้อยก็มี comfort zone ของข้อยอยู่นะ เพราะข้อยก็บ่ลืมกำพืด เพราะว่าข้อยก็อยู่ได้ทุกที่ ข้อยก็อยู่ได้สองหม้องนั่นล่ะนะ เพราะว่าข้อยรู้จักปรับตัว อันใดที่มันข้อยเฮ็ดบ่ได้ข้อยก็บ่เฮ็ด ข้อยก็อยู่ซื่อๆนะ บาง บางวัฒนธรรมบางอย่างของฝรั่งข้อยบ่มักข้อยก็บ่เฮ็ดนะ แต่ข้อยก็บ่ไปยุ่งกับผู้ใด ข้อยก็อยู่แต่ของข้อย อยู่ comfort zone ของข้อย แม่นบ่ล่ะ ก็ปรับตัวนิดๆหน่อยๆได้แค่นั้นแหละ ข้อยบ่บอกไว้เลยว่าตั้งแต่ข้อยมาอยู่เมืองนอก ข้อยมาอยู่กับฝรั่งข้อยปรับตัวบ่ได้เบิดนะ ถ้าเจ้าสิมาบอกว่าลืมกำพืดบ่ได้อิหยัง ข้อย ข้อยลืมบ่ได้อีหลีนะ เพราะว่า อั่น เมืองไทยเป็นบ้านเกิดเมืองนอนข้อย พ่อแม่ข้อยก็อยู่หั้น อิหยังข้อยก็อยู่หั้นเบิดซุอันซุแนว แต่ข้อยบ่ลืมดอกกำพืดนะ แต่ว่าข้อยรู้จักปรับตัวอยู่ได้ทั้งสองที่ แค่นั้นล่ะ ถ้าอยู่เมืองนอกอยู่โดน เบื่อแล้วบ่สำบายใจก็กลับไปอยู่บ้าน อยู่เมืองไทยนะ อยู่เมืองไทยแล้วแล้วก็ถ้าอยากมาเที่ยวก็มา ข้อยก็มี comfort zone ของข้อยทั้งสองประเทศ ข้อยก็บ่ได้เดือดร้อน แล้วก็บ่จำเป็นต้องว่าลืมกำพืดเจ้าของบ่จำเป็น ไม่จำเป็น เพราะว่าข้อยรักความเป็นไทย ความเป็นคนอีสานของข้อยนะ ทีหลังน่ะข้อยเตือนเจ้าอย่าไปคอมเมนต์ อย่าไปหาโชว์โง่คักปานนั้น ถ้าอยากอายข้อย อีหลีข้อยฟังคอมเมนต์เจ้าแล้วข้อยท้อแท้ นี่ล่ะเป็นคอมเมนต์แรกเลยตั้งแต่เฮ็ด อั่น YouTube มาเป็นคอมเมนต์แรกเลยที่ ที่โง่ที่สุดนะ ข้อยยกให้เจ้าเป็นอันดับหนึ่งเลย ข้อยยกย่องอีหลี เจ้า เจ้าคิดได้จั่งใดมาคอมเมนต์นะ สิ อั่น มาอ่านคอมเมนต์ทั้งหมด สรุปคอมเมนต์ทั้งหมด เลามา ส เลามาเขียนว่า อั่น ลืมกำพืดไทยไม่ได้ ไปอยู่เมืองนอกทำไม ไปอยู่เมืองฝรั่งก็ต้องกินอาหารฝรั่งสิ ระวังโดนฝรั่งเขากระทืบตายนะ ว่าซั่นเพิ่นมาเขียน โอ้ ข้อยอ่านแล้วข้อยท้อแท้ บอกเลยย้ำเลยว่าท้อแท้ อ่า เห็นคอมเมนต์เจ้าแล้วข้อยท้อแท้กับชีวิต <laughs> ข้อยท้อแท้แทนเจ้า ผู้ใดมาอ่านก็คือสิแต่อยากหัวเนาะ โอ้ย ยายเอ้ย เขามาอยู่เมืองนอกนั่น น้อยคนล่ะที่ลืมกำพืด นอกจากซุมสิ อั่น พวก คนลืมตัววัวลืมตีนอีหลีนั่นล่ะ ซุมบ่เคยได้ ซุมอั่นซากมีนะ ซากได้ผัวฝรั่งมาจักหน่อย เป็นอั่นคางคกขึ้นวอขึ้นมาจักหน่อยนั่นล่ะ ซุมนั่นล่ะมักลืมวัวลืมตีน แต่ว่าข้อยบ่แม่น ข้อยบ่แม่นจั่งซั้นนะ เพราะว่าข้อยอยู่ได้ซุหม้องอยู่ซุที่ เพราะว่าข้อยก็มี comfort zone ของข้อยทั้งสองประเทศนั่นล่ะ ข้อยบ่ลืม เออ ข้อยอยู่ได้เบิด มานี่ข้อยอยากมาเที่ยวยามใดก็ได้นะ ข้อยไปอยู่เมืองไทยข้อยก็ไปอยู่ไสก็ได้ ข้อยก็บ่อดตายพร้อม เพราะว่าข้อยมีหม้องทำมาหากินนะ เจ้าก็บ่ต้องมาเดือดร้อนนำข้อยดอก บ่ต้องย้านไผมากระทืบข้อยดอกนะ ข้อยก็มีมือมีตีนคือกัน เครื่องป้องกันตัวอิหยังข้อยก็มี ตำรวจบ้านเมืองเขาก็มีนะ กฎหมายมันก็ครอบคลุมเบิดอยู่ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ สุดท้ายก็ เจ้านั่นล่ะเอาตัวเจ้าให้รอดนะ เพราะว่าข้อยเบิ่งสมองสมองเจ้านั่นไปเบิดแล้ว ตั้งแต่เบิ่งการเขียนคอมเมนต์เจ้าแล้วก็รอดยากนะ จักบ่รู้ ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มามีเจ้าคนแรกนี่ล่ะที่เฮ็ดให้ข้อยแบบว่า รู้สึกสงสารและท้อแท้แทนเจ้าเหลือเกิน ถ้าแม่นก็สิแม่นไอ้ ถ้าแม่นเมียฝรั่งอั่น ซุมที่มันตามจิกตามหยังข้อย ถ้าแม่นเจ้าแปลงร่างมาอีหลีข้อยก็ โอ้ เหลือตนผัวเจ้า ไปได้มาจั่งใด สงสัยสิไปจับสลากมารึจั่งใด อะ เอามาจ่มสู่ฟังซื่อซื่อมื้อนี้ก็จั่งซี้ล่ะ มาเจอคอมเมนต์ แต่ว่าพี่ก็บ่ได้สนใจเฉยเฉยแต่ว่ามันเป็นตาอยากหัวน่ะแหม ก็เลย อั่น มาเว้าสู่ฟังว่า อั่น เลาคิดได้จั่งใดว่า ลืมกำพืดบ่ได้มาอยู่เมืองนอกได้จั่งใด ป๊าด นี่ นี่เป็นคอมเมนต์แรกเลยที่รู้สึกว่าโง่ที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาน่ะนะ แต่ว่าคนเรานั่นมันบ่จำเป็นต้องลืมกำพืดเจ้าของดอกจ้ะ รู้จัก รู้จักสำนึกบุญคุณถิ่นฐานบ้านเกิดพ่อแม่น่ะ มัน มันดีแล้ว มี มีแต่ความเจริญนั่นล่ะ คนบ่ลืมบุญคุณ คนบ่เนรคุณ มี สิ สิมีแต่ความเจริญ หั้นล่ะ ขอปิดคลิปแค่นี้ล่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ ขอให้ซุคนมีความสุขในวันหยุด ถ้ามีหยังก็สิมาเว้าสู่ฟัง มานำหาผักก็บ่มีผักดอกมื้อนี้ก็ผิดหวังอีกตามเคย เพราะว่าทางที่อยู่มันเป็นไอ้ค่อนข้างสิแห้งแล้งน่ะนะ บ่ค่อยอุดมสมบูรณ์ปานใด ถ้ามีหยังก็สิมาเว้าสู่ฟังเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ